สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าเคย อยากได้ปิ่นโตไหมคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะเลือกปิ่นโตแบบไหนให้เหมาะกับเรานะคะ ทีนี้ต้องแนะนำแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะซื้อปิ่นโตสักชุดหนึ่งนะคะ เราก็ต้องดูว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะคะ อย่างเป็นแอดนะคะ อย่างแก้วนะคะ ก็ซื้อไว้ห่อข้าวไปกินที่ทำงานนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะมีแบบไปวัดบ้าง แก้วก็จะเลือกใช้เป็นรุ่น 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งแก้วอาจจะไม่ได้ใช้แบบเยอะนะคะ ปริมาณชั้นเยอะ แก้วก็จะเลือกใช้แบบนี้นะคะ ซึ่งมันเหมาะกับการใช้งานของเรานะคะ เพราะเอาจริง ๆ แล้วเราก็บางทีเราอาจจะใช้ไม่เต็มถึง 2 ชั้น 3 ชั้นก็ได้อย่างนี้นะคะ แก้วก็ตัวนี้เพราะว่ามันถอดสลับใช้งานง่าย และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะหิ้วง่ายแบบนี้ค่ะ หิ้วง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พกพาสะดวกค่ะ เราจะไปแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ย มันหิ้วง่ายพกพาสะดวกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หรือเราจะ เปลี่ยนสอดสลับใช้เป็นรุ่น 2 ชั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ซื้อ 3 ชั้นมานะคะ เราจะใช้เป็นรุ่น 2 ชั้นแบบนี้ก็ได้อย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่น่ารักมากๆ คุ้มค่ามากๆนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ ฝาด้านบนค่ะ ฝาด้านบนนะคะ กันน้ำรั่วซึมได้ดีมากๆนะคะ ถ้าเราใส่พวกต้มพวกแกงก็ป้องกันไม่ให้น้ำแกงหกออกจากตัวปิ่นโตนะคะ และที่สำคัญสีสวยนะคะ มองไม่น่าเบื่อนะคะ ใช้ได้นะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ วัยรุ่นหนุ่มสาวได้หมดเลยนะคะ หรือผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะว่ามันเป็นสีที่เป็นโทนพาสเทลละมุนเนาะและที่สำคัญปิ่นโต1ชุด ช่วยให้เรางดการใช้ถุงพลาสติกและกล่องโฟมด้วยเนาะใครที่อยากได้ปิ่นโตสีสวยรุ่นนี้ทักแชทข้อความมาหาแอดมินได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลและ ตอบข้อซักถามลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแนะนำสินค้าดีๆสินค้าช่วยลดโลกร้อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ